ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อถึงเวลามันก็ใช่เองนะครับสำหรับน้องยูรินะครับตอนนี้มาถึงแล้วก็กำลังซ้อมน้องนะครับบอกว่าบ่เคยขึ้นเวทีใดมาก่อนนะครับนี่เป็นขึ้นเวทีครั้งแรกของน้องก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวพี่น้องก็คงรอเบิ่งนะครับว่ามื้ออื่นมันสิเป็นจังใดนะครับน้องก็มาในมาดถือว่าหนุ่มเซอร์เนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสไตล์ของน้องตั้งแต่ร้องแล้วก็ลงในแพลตฟอร์มหนึ่งล่ะครับที่เราถือว่าเป็นคนที่มีคนติดตามหลายนะครับด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็คล้ายๆศิลปินที่โด่งดังนะครับของพี่ไผ่พงศธรนะครับหรือหลายๆคนนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำนั่นแหละครับน้องนะครับเดี๋ยวเฮาก็คงสิเห็นนะครับว่าน้องมีความสามารถอย่างใดแน่บุญวาสนาคนกับเฮ็ดมาบ่คือกันขนาดเราก็อยู่ของลาวดีๆนะครับแต่ผู้ใหญ่บ้านน่ะเราก็เล็งเห็นนะครับว่าคนที่มีความสามารถแล้วก็คงสิเป็นคนกตัญญูกตเวทีเนาะครับเนาะก็เลยสิเอาน้องนะครับเข้ามาอยู่กับโตเกียวมิวสิกเดี๋ยวคงผมว่านะครับผู้ใหญ่บ้านก็คงสิรับไว้ในค่ายโตเกียวมิวสิกอยู่หรอกครับเพราะหยังครับผมเบิ่งแล้วนะเราบอกว่าเราเป็นคนเราติดตามมาพอสมควรแล้วนะครับคนหลายๆคนนะครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าเออผู้นี้ก็ถือว่าน้ำเสียงดีเออถือว่าถ้าฝึกซ้อมจักหน่อยนะครับให้มันลงตัวนี่ผมว่าน้องนี่สิเก่งไปหน้าเด้อครับคนเฮานะการฝึกฝนน่ะมันบ่เฮ็ดให้เสียหายดอกครับยิ่งมีคนที่มีประสบการณ์นะครับแนะนำให้มันแฮ่งสิดีทั้งนั้นล่ะครับคนเฮาเนี่ยถ้ามันบ่เหลิงนะครับหรือบ่คิดว่าตัวเจ้าของนี่เก่งโพดจนผู้ใดบอกบ่ได้นะครับเนาะแต่ว่าน้องก็คงสิบ่เป็นจังซั่นดอกครับเพราะหยังโดยน้องก็ง่ายๆเนาะครับแม่ก็มานำนี่ล่ะครับแข่งหยังก็แข่งได้ครับแต่อย่ามาแข่งบุญวาสนาครับน้องก็คงเฮ็ดบุญมาดีล่ะครับที่ผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเราก็ถือว่าเล็งเห็นคนที่มีความสามารถแล้วก็สิมีคุณภาพนะครับเอาเข้ามาอยู่โตเกียวมิวสิกซึ่งล่าสุดนะครับเราก็ได้โพสต์แบบด่วนๆนั่นล่ะครับอืมถาม เอฟ ซี เบิ่งว่าสิเป็นตารับน้องยูริบ่เนาะครับเนาะเพราะว่าในใต้โพสต์นั่นก็คือน้องกำลังซ้อมร้องเพลงแล้วก็ดีดกีตาร์อยู่ ถือว่าน้องมีความสามารถหลายอย่างเดะครับ แต่ว่าก็ยังสิบ่ทันเก่งดอก บอกง่ายๆก็ยังสิประหม่า แล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนอีกหลายอย่างเด้อครับ อย่างแฟนคลับกับ เอฟ ซี จั่งซี้เนาะ บางคนเพิ่นก็ว่าต้องฝึกบุคลิก อ่า ให้น้องใหม่แหน่เนาะครับ เพราะว่ายังบ่เป็นตากล้าแสดงออกปานใด ส่วนเสียงเนาะครับก็ร้องม่วนอยู่ แต่ว่าต้องมีลูกเล่นที่หลายกว่านี้นะครับเนาะ เรื่องนี้นะครับ มันบ่เกินความสามารถของผู้ใหญ่บ้านนะครับ สิปั้นคนนี่ เออ คนเราก็ต้องมีแนวทางนะครับ น้องพื้นฐานก็น้องเสียงอิหยังก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าพออยากเอามาเว้าง่ายๆก็คือขัดเกลานี่ล่ะครับ ให้น้องนี่ เออ มีวิชาเพิ่มขึ้นนะครับ ในการร้องเพลง โอ้ย เดี๋ยวเรื่องแบบนี้มันสอนกันได้ครับ อืม มันบ่ได้ยากมากมายดอก คือคนเราถ้าใจรักแล้ว มันเฮ็ดหยังมันก็สิสำเร็จครับ พอสำเร็จแล้วบ่แม่นว่าไปเลยแบบเตลิดเปิดเปิงนะครับ ว่าตัวเจ้าของดังแล้ว โอ้ กูสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ อย่าสะคิดเป็นอันขาดเด้อครับเด้อ มาจากไส เริ่มต้นจากไส คิดให้ดี ก่อนสิเฮ็ดหยัง บ่แม่นว่าดังมีชื่อเสียงแล้ว อ้าว เอาละบาดนี้ บ่สนบ่เกี่ยวกับผู้ใด กูสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ อย่าสหาคิดเป็นอันขาดเด้อครับ ให้จำไว้เรื่องนี้ อยู่ไสก็ตาม เออ บ่ว่าสิอยู่โตเกียวมิวสิกหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญนะครับ กตัญญู รับรองว่าบ่อดอยากแน่นอนครับ แล้วก็ด้วยพื้นฐานที่เรามีอยู่นี่ล่ะครับ เอฟ ซี แฮ่งสิฮักล่ะครับ อืม เพราะว่าเราอยู่ในโซเชียลมาแล้ว เราต้องรู้ครับว่าเราสมควรสิเฮ็ดหยัง บางคนมันบ่รู้แหล้วครับ มันก็สิเอาแต่ตัวเจ้าของล่ะครับ มันบ่เบิ่งไผเดะ มันบ่คิดเดะครับว่าดังได้ก็ดับได้คือกัน สำคัญนั่นล่ะครับ คำเว้าคำจาตัวเจ้าของ เฮ็ดหยังให้คิดก่อนครับ บ่แม่นว่าสิมาเว้าง่ายง่ายตกขะมะ มันบ่แม่นเด้อครับ ตกขะมะอิหยัง เรื่องแบบนี้มันรู้อยู่แก่ใจมันสิมาว่าตกขะมะ มันบ่แม่นครับ ทุกอย่างมันก็ต้องมาจากคำเว้าตัวเจ้าของ มาจากความคิดอยู่แล้วล่ะครับ บ่มีดอกผู้ใดสิบ่คิดก่อนแล้วมาเว้า มันสิง่ายเกินนั้นบ่แม่นดอกครับ ที่มาตอบแบบพอแล้วๆนี่ เออ คนมาตอบแทนน่ะแฮ่งโอ้ เอาคนที่คือว่าตอบแล้วมันดีกว่านี้ครับ บ่แม่นสิเว้าแต่เอาดีตัวเจ้าของ มันก็บ่แม่น สำหรับมื้ออื่นนะครับ โตเกียวมิวสิก เพิ่นก็ถือว่า นำการแสดงรูปแบบใหม่ไปเรื่อย บ่ได้คือเก่าเดะครับ มีแต่แนวสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ พี่น้องก็เบิ่งติล่ะครับ แต่ละ อี พี มันแตกต่างกันบ่ครับ แตกต่างเลยครับ มันฉีกแนวไปเลยเดะ เดี๋ยวมันก็มีเรื่องราวมีสตอรี่ต่างๆ นี่แหละครับเฮ็ดหยังก็ตามเราต้องฉีก แล้วก็บ่ให้มันคือคนอื่นนั่นล่ะครับ สิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยต้องการแบบนั้นล่ะครับ ศิลปินก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยครับ ศิลปินรับเชิญจั่งซี้ อย่างล่าสุดนี่บ่แม่นสิน้องก้อยก็สิมาอีกบ่ครับ นั่นล่ะครับ มันก็มีหลายๆคนเข้ามาเสริมทัพไปเรื่อยล่ะครับ คนเรานี่ถ้ามันบ่หยุดนิ่ง เออ ถ้ามันมีความคิดใหม่ใหม่เฮ็ดออกมาใหม่ใหม่นี่ ให้คนเบิ่งนี่ นั่นล่ะครับ มันก็สิดีไปหน้า ผู้ใหญ่บ้านเลามาถูกทางแล้วครับ เลาเดินไปเลาบ่กลับ ถ้ากลับไปก็ลองเบิ่งติล่ะครับ ถ้าเจออีหลอบเก่านี่แบบเก่านี่ โอ้ อยู่บ่ได้ดอกครับ บ่มีผู้ใดสิยอมรับได้ เออ จั่งซั้นล่ะครับ เว้าแบบง่ายง่ายนี่ล่ะ